ดารานักร้องสาวรุ่นใหญ่กลับบ้านเกิดใช้ชีวิตอย่างชาวสวน เปิดชีวิตปัจจุบันของดารานักร้องชื่อดังสุนารีราชสีมาหลังประกาศขายบ้านสองหลังที่กรุงเทพ กลับคืนถิ่นโคราชเพื่อใช้ชีวิตชาวสวนอย่างชิลๆตามคำสัญญาที่ให้ไว้กับคุณแม่ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิต สุนารีได้แชร์ภาพและคลิปชีวิตเรียบง่ายของเธอในการเตรียมแปลงปลูกข้าวโพดบนพื้นที่กว่า 2 ไร่ ไม่ว่าจะเป็นการขุด การหยอดเมล็ด รดน้ำและการเก็บข้าวโพด เธอทำเองทุกขั้นตอน หลังจากที่เธอทำทุกขั้นตอนเสร็จสิ้นแล้ว ได้ยืนดูผลงานตัวเองอย่างภาคภูมิใจ และนี่คือความสุขที่แท้จริงกับการได้กลับบ้านเกิด และอยู่กับพี่ๆน้องๆช่วยกันทำไร่ นอกจากนี้ยังมีการนั่งซาเล้งไปขายข้าวโพดอีกด้วย ซึ่งเธอได้เขียนบรรยายถึงความสุขว่า วันแม่ปลูกข้าวโพดที่แม่ชอบ และยังเขียนบอกไว้อีกว่า เงินอยู่ในอากาศความสุขอยู่ที่ตัวเราเอง การใช้ชีวิตแบบนี้ได้รับความชื่นชมจากคนบันเทิงและแฟนคลับ แม้เธอจะกลับบ้านเกิดแต่ก็ยังคงรับงานในวงการบันเทิงเหมือนเดิม และแฟนๆ ก็ยังคงรอติดตามผลงานของเธอต่อไป